ห้องเรียนทิพย์คณิต for you ชั้นประถมศึกษาปีที่ 1 เสนอ การลบโดยการเปรียบเทียบ จัดทำโดยคุณครูภารวีค่ะ นักเรียนทราบไหมคะว่า การลบคืออะไร การลบเป็นการเปรียบเทียบจำนวนสองจำนวนว่า มากกว่า หรือน้อยกว่า กันเท่าไหร่ มาสังเกตภาพไปพร้อมๆกันเลยนะคะเด็กๆ ภาพแก้วและภาพจาน แต่เอ๊ะมีกี่ใบกันนะ มีแก้วกี่ใบ มีแก้ว3ใบ มีจานกี่ใบ มีจาน1ใบค่ะ และจากภาพแก้ว กับจาน เรานำมาเปรียบเทียบกันใบต่อใบเลยนะคะ 3 มากกว่าหรือน้อยกว่า 1 เด็กๆตอบว่า มากกว่า ใช่แล้วค่ะ 3 มากกว่า 1 เก่งจังเลย และจากภาพชุดเดียวกันนั้น นำมาเปรียบเทียบใหม่ 3 มากกว่า 1 อยู่เท่าไหร่ นักเรียนตอบว่า 2 เก่งมากๆเลยค่ะ 3 มากกว่า 1 อยู่ 2 นักเรียนบอกว่า 3 มากกว่า 1 อยู่ 2 ใช่ไหมคะ เรามาเปรียบเทียบกลับกันค่ะ 1 น้อยกว่า 3 อยู่เท่าไหร่ เด็กๆตอบว่า 2 ใช่แล้วค่ะ 1 ก็น้อยกว่า 3 อยู่ 2 จากภาพแก้วและจานที่เราเปรียบเทียบกันเสร็จแล้ว เขียนเป็นประโยคสัญลักษณ์การลบได้แบบไหนกันคะ 3 ลบ 1 เท่ากับ 2 มาดูตัวอย่างต่อไปกันเลยนะคะ เป็นภาพอะไรเอ่ย ภาพพุดดิ้งและเค้ก เห็นแล้วหิวใช่ไหมคะ เด็กๆตอบได้ไหมคะว่ามีพุดดิ้งกี่ชิ้น 2 ชิ้น มีเค้กกี่ชิ้น มี 5 ชิ้นค่ะ จากภาพพุดดิ้ง 2 ชิ้นและเค้ก 5 ชิ้น เรานำมาเปรียบเทียบชิ้นต่อชิ้นกันเลยนะคะ 2 มากกว่าหรือน้อยกว่า 5 นักเรียนตอบค่ะ ตอบว่าน้อยกว่า ใช่แล้วค่ะ 2 น้อยกว่า 5 เรามาเปรียบเทียบอีกสักครั้งนะคะ เปรียบเทียบชิ้นต่อชิ้นกันเลย 2 น้อยกว่า 5 อยู่เท่าไหร่ ตอบ 3 2 น้อยกว่า 5 อยู่ 3 ค่ะ และจากภาพชุดเดิม พุดดิ้งกับเค้ก เรามาเปรียบเทียบกันแล้ว 5 มากกว่า 2 อยู่เท่าไหร่ ตอบว่า 3 ใช่แล้วค่ะ 5 มากกว่า 2 อยู่ 3 เมื่อเราเปรียบเทียบความมากกว่าและน้อยกว่ากันแล้ว ภาพพุดดิ้งและภาพเค้กเขียนเป็นประโยคสัญลักษณ์การลบได้แบบไหนคะ 5 ลบ 2 เท่ากับ 3 เพื่อไม่ให้เสียเวลามาดูภาพชุดต่อไปกันเลยค่ะ กบเหลาดินสอและยางลบ มีกบเหลาดินสอกี่อัน มี 4 อัน มียางลบกี่ก้อน มี 3 ก้อนค่ะ ภาพกบเหลาดินสอสีส้มและยางลบสีชมพูขาว เรานำมาเปรียบเทียบชิ้นต่อชิ้นกันเลยค่ะ และบอกคุณครูสิคะว่า 4 มากกว่าหรือน้อยกว่า 3 นักเรียนตอบค่ะ มากกว่า ดูจากภาพ 4 มากกว่า 3 นักเรียนตอบว่า 4 มากกว่า 3 นั้น มากกว่ากันอยู่เท่าไหร่คะ เมื่อเปรียบเทียบชิ้นต่อชิ้นแล้ว 4 มากกว่า 3 อยู่ 1 ค่ะ เรามาเปรียบเทียบกันอีกสักครั้งนะคะ 3 น้อยกว่า 4 อยู่เท่าไหร่ ตอบ 1 ค่ะ เก่งมากๆเลย 3 น้อยกว่า 4 อยู่ 1 เมื่อเรานำมาเปรียบเทียบความมากกว่าน้อยกว่าชิ้นต่อชิ้นแล้ว เราจะเขียนเป็นประโยคสัญลักษณ์การลบได้อย่างไร 4 ลบ 3 เท่ากับ 1 นั่นเอง เก่งที่สุดใน3โลกเลย เย้ บทเรียนนี้จบแล้ว ก่อนจากกันขอขอบพระคุณ ข้อมูลและรูปภาพจากเว็บไซต์เหล่านี้ เปิดเทอมมาเจอกันนะคะ สวัสดีค่ะ